สำหรับโปรแกรม Ultraformer MPT นะครับเป็นโปรแกรม HIFU รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่จะช่วยยกกระชับนะครับโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับโดยที่จะใช้พลังงานคลื่นเสียงความถี่สูงนะครับหรือว่า High Intensity Focus Ultrasound นะครับลงลึกถึงชั้น SMAS นะครับเพื่อยกกระชับอย่างเป็นธรรมชาตินะครับทำให้ผิวดูเรียบเนียนนะครับลดริ้วรอยนะครับแล้วก็ทำให้อ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยครับสำหรับโปรแกรม Ultraformer MPT นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาหย่อนคล้อยเป็นหลักนะครับทั้งบริเวณแก้มด้านล่างนะครับรอบดวงตานะครับริ้วรอยเล็กๆต่างๆนะครับเหมาะสำหรับผู้ชายผู้หญิงนะครับที่ต้องการยกกระชับนะครับโดยไม่ต้องผ่าตัดและไม่ต้องพักฟื้นนะครับนะครับก็ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับคือ Micro Pulse Technology นะครับซึ่งสามารถที่จะยิงได้ละเอียดกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้า เท่านะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ยกกระชับเพิ่มขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพสูงกว่านะครับและลดความเจ็บปวดระหว่างทำด้วยนะครับโดยที่หลังจากที่ทำเครื่องโปรแกรมนะครับ Ultraformer MPT นะครับทุกคนก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับสามารถทาครีมได้ล้างหน้าได้ดูแลตัวเองตามปกติได้เลยนะครับครับสำหรับผลลัพธ์นะครับของโปรแกรม Ultraformer MPT นะครับก็จะทำให้ใบหน้านะครับมีการยกกระชับขึ้นนะครับเรียบเนียนขึ้นนะครับริ้วรอยเล็กๆดีขึ้นนะครับเราจะรู้สึกผลได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่สองถึงสัปดาห์ที่สี่นะครับแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยยาวนานถึง สิบสอง เดือนเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่อยากจะให้ผลเป็นมากขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับเราสามารถทำซ้ำได้ทุกๆหกเดือนเลยนะครับสำหรับเครื่องโปรแกรม Ultraformer MPT นะครับ